ขับเมือกมันในลำไส้เนี่ยจะช่วยทำให้ของเสียที่ตกค้างในลำไส้เนี่ยทิ้งไป สารพิษที่เข้าสู่เลือดเนี่ยก็จะน้อยลงไปด้วยนะครับธรณีสันฑะฆาตเนี่ยเป็นตำรับยาที่เรียกว่าเป็นยาสามัญประจำบ้าน แผนโบราณที่ใช้กันมายาวนานแล้วนะครับ โดยเฉพาะที่นี่เนี่ยที่อุทัยประสิทธิ์เนี่ยเขาใช้มา 111 ปีแล้วนะครับตำรับยาธรณีสันฑะฆาตเนี่ยมีเป้าหมายหลักอยู่ 4 อย่าง 1 คือแก้ท้องผูก 2 คือขับเมือกมันในลำไส้ 3 คือแก้กระษัยเส้น 4 ก็คือทำให้พิษในเลือดของเราเนี่ยมันน้อยลงไปได้ครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยในโบราณเนี่ยเขาก็มีการแต่งตำรับยากันว่าเอ๊ะตำรับยาเนี่ยต้องประกอบด้วยสมุนไพรหลาย ๆ อย่างรวม ๆ กัน สมุนไพรอย่างเดียวเนี่ยก็ดีนะ แต่ว่าทานมากไปเนี่ยอาจจะทำให้เกิดปัญหาขึ้นได้ การแต่งตำรับยาคือจะทำให้ยากลุ่มนั้นเนี่ยสามารถทานได้นานขึ้น แล้วก็ปัญหาน้อยลงไปน้อยลงไปครับผม ตัวยาตรงเนี่ยนะครับก็คือตัวยาที่ช่วยในการขับถ่ายนะครับ คือคนที่ท้องผูกเนี่ยก็จะขับถ่ายได้ดี ตัวยารองก็คือคนที่ท้องอืดท้องเฟ้อเนี่ยช่วยทำให้เกิดอาการแบบไล่ลมในท้องได้ดีนะครับ ตัวยาประกอบคือตัวยาที่ทำให้ตัวยาเนี้ยนะตำรับยาเนี้ยไม่แรงเกินไปอ่ะคราวนี้มาที่ตัวยาตรงหรือตัวยาหลักกันก่อนนะครับ ตัวยาตรงตัวยาหลักเนี่ยตัวนี้เลยครับอันนี้เนี่ยก็คือนี่ครับ พริกไทยล่อนพริกไทยล่อนก็คือพริกไทยดำเนี่ยแหละ แต่ว่าเขาเอาไปกระเทาะเปลือกออกแล้วพริกไทยล่อนเนี่ยมีรสเผ็ดรสเผ็ดเนี่ยเอาไว้ผลักลมผลักอุจจาระออก ตัวยาหลักที่2เนี่ยเขาเรียกว่ายาดำนี่ยาดำเนี่ยนะครับ ยาดำหรือว่ายางของว่านหางจระเข้แบบนี้นะครับ จะช่วยในการขับเมือกมันในลำไส้ การขับเมือกมันในลำไส้เนี่ยจะช่วยทำให้ของเสียที่ตกค้างในลำไส้เนี่ยทิ้งไป สารพิษที่เข้าสู่เลือดเนี่ยก็จะน้อยลงไปด้วยนะครับ ต่อมาเนี่ยก็คือตัวยารอง ตัวยารองเนี่ยคือช่วยลดอาการปวดท้อง แก้ลม แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ ตัวแรกเลยก็คือตัวนี้ครับ นี่เขาเรียกว่าการพลู การพลูเนี่ยช่วยรักษาแผลอักเสบได้ดีมาก การผสมยาการพลูเข้าไปในตำรับยาธรณีสันฑะฆาตเนี่ยนะ จะช่วยรักษาแผลในกระเพาะได้ รักษาแผลในลำไส้ได้ และที่สำคัญจะช่วยในการขับเมือกครับ เมือกพวกนี้จะช่วยป้องกันกระเพาะ ป้องกันลำไส้ได้ดี นี่แหละสรรพคุณของการพลู อีกตัวยาหนึ่งเนี่ยนะครับเขาเรียกว่ามหาหิงนี่ ยาตัวนี้จะช่วยลดอาการมวนท้อง ลดอาการปวดท้อง และก็ช่วยทำให้ไล่ลมในท้องได้ดี แก้ท้องอืดท้องเฟ้อได้ดี แม้กระทั่งเอามาทานี่ยังได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับอีกตัวหนึ่งครับ นี่เขาเรียกว่า รากเจตมูลเพลิงแดงนะครับ รากเจตมูลเพลิงเนี่ยคนใต้เขาเรียกว่าไฟใต้ดินนะคำว่าไฟใต้ดินหมายความว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่มีไฟ ลมจะไม่อยู่กับที่ ลมก็จะวิ่งไปทั่วร่างกายเลย คนที่มีอาการจุกแน่น จุกเสียด ปวดตึงตามร่างกายเนี่ย พอเจอไฟใต้ดิน หรือว่าตัวรากเจตมูลเพลิงเข้าไปเนี่ย ลมก็จะกระจายตัวไป อาการจุกแน่น จุกเสียด ปวดตึงตามตัวเนี่ย มันก็จะค่อยๆทิ้งไปทิ้งไปนะครับ เนี่ยเขาเรียกว่าตัวยารองนะ อีกตัวหนึ่งเขาเรียกว่าตัวยาประกอบ คำว่าประกอบคือทำให้ตัวยานี้ไม่แรงเกินไป ทำให้ตำรับยานี้มันกลมกล่อมพอดีแต่งรสได้อะไรเงี้ยนะครับ นี่ครับ อันแรกนี่เขาเรียกว่ารกจันหรือว่าดอกจันนั่นเองนะครับ ดอกจันเนี่ยได้จาก เขาเรียกว่าตัวหุ้มเมล็ดตัวหุ้มเมล็ดนี่คือเมล็ดเขานะครับ เขาจะหุ้มเอาไว้ 2 อันนี้ช่วยลดอาการคลื่นไส้ ลดอาการจุกเสียดนะ แล้วก็ช่วยรักษาแผลในกระเพาะลำไส้ได้ดี เวลาเรากินตัวยาที่ช่วยขับถ่ายเยอะๆเนี่ย บางทีมันมวนท้องไง บางทีมันคลื่นไส้ พอใช้ดอกจันแล้วก็ลูกจันจะช่วยลดอาการคลื่นไส้ แล้วก็รักษาแผลในกระเพาะอาหารได้ดีนะครับ คราวนี้เรารู้แล้วว่าอ๋อตัวยาทำแบบนี้เนี่ยเอาไปทำอะไรได้บ้าง เอาไปรักษาใครได้บ้างแล้วกัน กลุ่มแรกเลยเนี่ยคือกลุ่มที่ท้องผูกครับ อันดับแรกก่อนนะ อย่าลืมกินน้ำนะ กินน้ำเพราะอะไร เพราะว่าการกินยาธรณีสันฑะฆาตเนี่ยจะได้ลดเผ็ดไปเยอะ โดยเฉพาะเรื่องของพริกไทยร่อนกินน้ำให้เยอะๆก่อนนะ ก่อนนอนนะ สักสัปดาห์ละ 2-3 วันเนี่ยให้กินยาธรณีสันฑะฆาตเนี่ยประมาณสัก 3-4 เม็ด เพื่ออะไร เพื่อให้ขับอุจจาระทิ้งไป ฉะนั้นพอกินก่อนนอนใช่ไหม ตอนเช้าเนี่ยคุณก็จะถ่ายเยอะหน่อย อย่าตกใจนะ ยาธรณีสันฑะฆาตเนี่ยตอนที่คุณกินช่วงสัปดาห์แรกเนี่ยมันจะถ่ายเยอะมากนะ อย่าไปตกใจโอ้ไม่ใช่บอกโอ้ยาเสียหรือเปล่าไม่ใช่นะ คือการขับอุจจาระทิ้งไป แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เมือกมันหรืออุจจาระตกค้างพวกนี้น้อยลง การขับถ่ายก็จะน้อยลงตามธรรมชาตินะครับ และกลุ่มที่2ที่ผมแนะนำนะครับ คือคนที่มีเมือกมันในลำไส้เยอะๆครับ วิธีดูไม่ยากครับ คนที่มีเมือกมันในลำไส้เยอะเนี่ยหน้ามันครับ หน้ามันสิวขึ้น สิวขึ้นตามตัวเยอะๆ บ่อยๆ แบบนี้นะครับ มีกลิ่นตัวคาวๆหน่อย แบบนี้เขาเรียกว่าเมือกมันในลำไส้เยอะ การกินธรณีสันฑะฆาตเนี่ยจะช่วยขับเมือกมันในลำไส้ออกมาได้ ผมแนะนำนะ กินสักสัปดาห์ละ2วัน สักเดือนหนึ่งนะ เมือกมันก็จะค่อยทยอยออกไปนะครับ ที่สำคัญคือขับเมือกมันไปแล้วก็อย่าไปกินของทอดเยอะนะ ถ้ากินของทอดเยอะเนี่ยก็จะไม่จบสักทีนะครับ